สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วัยรุ่นเคลียร์ใจค่ะ พอดแคสต์พูดคุยที่จะช่วยเคลียร์ปมในใจกันด้วยจิตวิทยาง่ายๆ เนาะวันนี้อยู่กับมีนา
และผมมาวินครับ
ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบสำคัญกับชีวิตมากๆ มาชวนคุยกันค่ะคำถามที่ว่า ความสุขที่แท้จริงเนี่ยหาได้จากที่ไหนกันแน่
โอ้โห เป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยนะครับ คือในทางจิตวิทยาเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าความเจริญงอกงามหรือ flourishing
อืม flourishing
ครับ หรืออีกคำก็คือความอยู่ดีมีสุขหรือ well-being ซึ่งจริง ๆ มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ความสุขแบบชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแบบฟินแป๊บๆแล้วก็หายไปแต่มันเป็นสภาวะที่ชีวิตเราโดยรวมมันโอเคอะค่ะ มีความสุขแบบยั่งยืนกว่า
อืมเหมือนต้นไม้ที่มันแข็งแรงเติบโตได้ดี
ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ดอกไม้สวยๆ แป๊บเดียว
ครับ ซึ่งมุมมองแบบนี้เนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงในวงการจิตวิทยาเหมือนกันนะครับ คือจากเดิมที่เขาจะเน้นซ่อมแซมปัญหาทางใจ อ๋อ ที่เรียกว่า disease model
ใช่ครับ คือพยายามแก้จากจุดที่แบบไม่ดีให้กลับมาเป็นปกติ
ค่ะ แล้วมันเปลี่ยนไปยังไงคะ
ก็เปลี่ยนมาเป็นแนวทางที่เรียกว่าจิตวิทยาเชิงบวก หรือ positive psychology ครับ คือไม่ได้แปลว่าเราไม่สนใจปัญหานะครับ แต่เราหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างสิ่งดีๆ เพิ่มเติมด้วย
อ๋อ คือทำให้ชีวิตมันงอกงามขึ้นไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่การบอกให้คิดบวกๆอย่างเดียวเนาะ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่คิดบวกผิวเผิน แต่การศึกษาเลยว่าอะไรทำให้คนเรามีความสุข มีความหมายในชีวิตจริง
อืม น่าสนใจค่ะ
ๆ แล้วก็มีเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น ก็คือโมเดล PERMA ของดรมาร์ตินเซลิกแมน
PERMA มีอะไรบ้างคะ
ครับ P ตัวแรกก็คือ positive emotion หรืออารมณ์เชิงบวกทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ความรู้สึกดี
E คือ engagement การที่เราได้ทำอะไรแล้วมันดึงเราเข้าไปจนลืมเวลาไปเลย ที่เขาเรียกว่า flow นะครับ
ๆ อ๋อ อินกับสิ่งที่ทำมาก
ใช่ครับ ต่อมา R ก็คือ relationships ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง อันนี้สำคัญมาก
ๆ จริงค่ะ อันนี้สำคัญจริงๆ M ล่ะคะ
M คือ meaning ครับ การรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย มีเป้าหมายอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเรา
อืม มีคุณค่า
และสุดท้าย A คือ accomplishment ความรู้สึกว่าเราทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม
โห ครบเลยนะคะ แต่ดรเซลิกแมนบอกว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่เหมือนเป็นกรอบ เป็นส่วนผสมให้เราลองไปปรับใช้ สร้างสูตรความสุขในแบบของเราเองมากกว่า
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นแนวทางให้เราค้นหาเนาะ
ครับผม ทีนี้ถ้าเราลองมองย้อนไปในอดีตบ้างล่ะครับ พวกภูมิปัญญาโบราณเขามองเรื่องนี้กันยังไง
ก็น่าสนใจนะคะ คือมันมีความคล้ายคลึงกันอยู่อย่างน่าทึ่งเลย อย่างปรัชญาของ Stoicism เนี่ยเขาสอนเรื่อง dichotomy of control
Dichotomy of control คืออะไรครับ
คือการให้เราแยกแยะให้ออกค่ะ ว่าอะไรที่เราควบคุมได้ กับอะไรที่เราควบคุมไม่ได้
อ๋อ ครับครับ อะไรที่เราควบคุมได้บ้างครับ
ก็ความคิดเราการกระทำเรามุมมองของเราเองเนี่ยค่ะ
และที่ควบคุมไม่ได้
ก็เรื่องภายนอกเหตุการณ์ต่างๆ หรือแม้แต่ความคิดความรู้สึกของคนอื่น
พอเราเข้าใจตรงนี้แล้วยอมรับมันได้ ใจเราก็จะสงบขึ้น ไม่ว่าวุ่นไปกับสิ่งที่มันเหนือการควบคุมเรา
ใช่เลยค่ะ ความสงบภายในหรือที่เขาเรียกว่า eudaimonia
แล้วถ้าเป็นทางพุทธศาสนาล่ะครับ มีมุมมองคล้ายกันไหม
ก็คล้ายกันมากเลยค่ะ ในทางพุทธก็จะชี้ว่าความทุกข์หรือทุกขะเนี่ยมันเกิดจากใจเราเอง เกิดจากความยึดติด ความอยากหรือตัณหาอุปาทาน
การยึดติดในสิ่งที่มันไม่แน่นอน
ใช่ค่ะ พอเราเข้าใจกฎไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีตัวตนถาวร เราก็จะค่อยๆ ปล่อยวาง ความยึดติดนั้นได้
การปล่อยวาง
ซึ่งเครื่องมือสำคัญมากๆ เลยก็คือการฝึกสติหรือ mindfulness รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมัน
ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แบบสโตอิก หรือการเห็นความจริงตามธรรมชาติแบบพุทธ สรุปก็คือกุญแจสำคัญมันอยู่ที่การจัดการภายในใจเรานี่เองเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันอยู่ที่การตีความของเราไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ภายนอกซะทีเดียว
ครับผม
อ๋อมาถึงตรงนี้ขอแทรกนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ
ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ชอบจังเลย อยากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานวัยรุ่นเคลียร์ใจ
แค่กดไลค์ กดติดตามหรือกดแชร์ ก็ช่วยฮีลใจพวกเราได้มาก ๆ เลยครับ
ใช่ค่ะ จะได้มีแรงมานั่งเคลียร์ใจให้ทุกคนฟังกันไปอีกนานๆเลย ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ
ขอบคุณครับ เอาล่ะ กลับมาที่เรื่องของเราต่อ แล้วถ้าเราจะเอาหลักการพวกนี้มาใช้ในชีวิตจริงล่ะครับ เช่น สมมุติเจอเรื่องผิดหวังมาก ๆ ควรรับมือยังไงดี
เรื่องผิดหวังนี่เจอได้บ่อยเลยเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ คือยอมรับความรู้สึกตัวเองก่อนเลย ใช้สติรู้ตัวว่า เออ เรากำลังเสียใจนะ ผิดหวังนะ อย่าเพิ่งรีบปัดทิ้ง
รับรู้ตามความเป็นจริงก่อน
ใช่ค่ะ จากนั้นลองใช้หลักของสโตอิกเข้ามาช่วยแยกแยะดูว่า เรื่องเนี้ยมันมีอะไรที่เราพอจะทำได้ หรือมีอะไรที่เราต้องยอมรับความจริงว่ามันเปลี่ยนไม่ได้
แบ่งสิ่งที่ควบคุมได้กับไม่ได้
ถูกต้องค่ะ พอเราแยกแยะได้แล้วเนี่ย เราอาจจะเห็นช่องทางในการเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนี้ หรืออาจจะเห็นว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น ซึ่งก็กลับมาที่ตัว R relationships ใน PERMA นั่นเองค่ะ คือการขอความช่วยเหลือ
อ๋อ เชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างการใช้โซเชียลมีเดียล่ะครับ ที่บางทีเราไถๆฟีดไปแล้วรู้สึก แย่จังเปรียบเทียบกับคนอื่น
โอ้ยอันนี้คลาสสิกเลยค่ะ ต้องรู้ทันสิ่งที่เรียกว่า social comparison ก่อนเลย คือการเปรียบเทียบตัวเองกับภาพชีวิตด้านดีๆ ที่อาจจะไม่ได้จริงทั้งหมดของคนอื่นในโซเชียล
ครับ มันง่ายที่จะรู้สึกด้อยค่านะ
ใช่ค่ะ วิธีแก้ก็คือ ลองเปลี่ยนมาฝึก gratitude หรือการขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่จริง ๆ ในชีวิตเรา อาจจะลองเขียนบันทึกขอบคุณสั้น ๆ ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะจำกัดเวลาเล่นโซเชียลลงบ้าง
แล้วหันไปให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์จริง ๆ ในชีวิตจริงมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ให้เวลากับคนตรงหน้า
แล้วถ้าเป็นภาวะหมดไฟหรือ burnout ล่ะครับ อันนี้ก็เจอกันเยอะ
อันนี้หนักเลยค่ะ ถ้า burnout เนี่ย อย่างแรกเลยคือต้องพักผ่อนจริง ๆ จัง ๆ ก่อนเลย ให้ร่างกายกับใจมันได้ฟื้นตัว
หยุดพักก่อนเลย
ใช่ค่ะ แล้วค่อยๆ ลองหากิจกรรมเล็ก ๆ น้อยๆที่ทำแล้วรู้สึกมีสมาธิจดจ่อ หรือคือตัว E engagements ใน PERMA หรือทำแล้วรู้สึกว่าเออเราทำสำเร็จนะ แม้จะเล็กน้อยก็ตามก็คือตัว A accomplishment
เติมพลังทีละนิด
ค่ะ ค่อยๆ เติมแล้วก็ใช้โอกาสนี้ทบทวนดูว่า อะไรคือความหมายหรือ meaning ตัว M ในชีวิตเราจริง ๆ อะไรคือสิ่งสำคัญกันแน่
เป็นโอกาสให้ทบทวนตัวเองไปด้วยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีอีก 2 เครื่องมือสั้นๆ ที่ผมว่าช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางใจได้ดีมากๆเลยครับ อย่างแรกคือ self compassion
ความเมตตาต่อตนเอง
ใช่ครับ คือการฝึกใจดีกับตัวเอง ปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนที่เราปฏิบัติต่อเพื่อนสนิท เวลาเราทำพลาดก็เข้าใจ ให้กำลังใจตัวเอง ไม่ใช่ซ้ำเติมหรือกดดันตัวเองมากเกินไป
เข้าใจว่าความผิดพลาดมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคน
ถูกต้องครับ กับอีกอย่างคือ gratitude ที่เราเพิ่งพูดถึงไป
การขอบคุณสิ่งดี
ครับ การฝึกมองเห็นและขอบคุณสิ่งดีๆ แม้จะเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน การจดบันทึกขอบคุณสั้นๆ ก่อนนอนทุกวันเนี่ยช่วยได้มากจริง ๆ นะครับ มันปรับมุมมองเราให้เห็นด้านบวกของชีวิตได้ชัดขึ้น
ๆ จริงค่ะ แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็เปลี่ยนความรู้สึกในวันนั้นได้เลยเนาะ
ใช่ครับผม ฟังมาทั้งหมดนี้จะเห็นว่าความสุขที่แท้จริง หรือความเจริญงอกงามเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งไล่ตามหานอกตัวเสมอไปนะครับ
อืม เหมือนมันอยู่ข้างในเรานี่เอง
ครับ มันเป็นเหมือนทักษะที่เราสร้างขึ้นมา ฝึกฝนขึ้นมาจากข้างในตัวเราเองได้
ใช่เลยค่ะ ชอบคำว่าทักษะจัง มันทำให้รู้สึกว่าเราพัฒนาได้เนาะ เปรียบเหมือนเราเป็นวาทยกรคอยควบคุมวงออเคสตราชีวิตของเราเอง ผสมผสานทั้งการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ด้วยหลัก PERMA
แล้วก็ใช้ปัญญาจากคำสอนดีๆ อย่างสโตอิกหรือพุทธเป็นแนวทางนำทาง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกดดันว่าต้องทำทั้งหมดทีเดียวนะคะ ลองเลือกสักวิธีหรือ 2 วิธีที่ฟังแล้วรู้สึกคลิกกับตัวเอง แล้วลองเอาไปเริ่มทำดู
เริ่มจากก้าวเล็กๆก่อน
แค่วันละนิดก็ได้ค่ะ ค่อยๆ สร้างนิสัยไป
ครับผม
เอาละค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาจนถึงตรงนี้ ก็น่าจะพอได้ไอเดียได้เคลียร์ใจกันไปบ้างแล้วนะคะ
หวังว่าคงรู้สึกใจโล่งขึ้นนะครับ ถ้าโล่งใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่อาจจะกำลังต้องการคนเคลียร์ใจเหมือนกันนะครับผม
ตอนหน้าเราจะพาไปเคลียร์ใจเรื่องอะไรต่อนั้น บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนค่ะ ต้องรอติดตาม
หรือถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้เราหยิบมาคุยเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์จริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับรายการ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ
เฮ้